สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำ พระชุดเนื้อผง เป็นพิมพ์พระแหวกม่านของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ ในพิมพ์พระแหวกม่านนี้นะครับ จะมีประมาณ 5 พิมพ์นะครับ 5-6 พิมพ์นะฮะ ก็พิมพ์แรกเลยนะครับจะเป็น พระพิมพ์แหวกม่านสมาธิ ข้างเม็ด แล้วก็ แบบที่2นะครับพระพิมพ์แหวกม่านสมาธิข้างเรียบ แบบที่3พระพิมพ์แหวกม่านอกใหญ่ แบบที่4พระพิมพ์แหวกม่าน เป็น ท่านั่งสมาธินะครับเป็นท่านั่ง แบบมารวิชัยข้างเม็ด นะครับ แล้วก็ 5 พระพิมพ์แหวกม่านสมาธิ ข้างเม็ด ไม่มีรัศมี แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็ เป็นพระพิมพ์แหวกม่านสมาธิเหมือนกันเป็น เพียงแต่ว่าเป็นพิมพ์ที่ หลวงพ่อเนี่ยเอาพระเนี่ยใส่กรอบ พระแล้วก็กดพิมพ์ เป็นพิมพ์พระซึ่ง ความสวยงาม ในการแกะพิมพ์เนี่ย อาจจะสู้5พิมพ์แรกเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าพูดถึงความเป็นธรรมชาติ ที่หลวงพ่อเขาทำออกมาก็ถือว่าโอเคนะครับ พุทธศิลป์ก็ น่ารักดีนะครับ ในพระพิมพ์แหวกม่านอกใหญ่นี้ก็เอกลักษณ์พิเศษก็คืออกของ องค์พระจะมีความใหญ่ ล่ำหนากว่าพระพิมพ์แหวกม่าน อื่นนะครับ จุดนี้เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์และเป็นจุดตายของพระพิมพ์นี้เลยก็ว่าได้ บริเวณใต้ฐานขององค์พระจะมีเส้นแนวดิ่ง เป็นเส้นตรงไม่โค้งงอ เส้นนี้คล้ายเส้น น้ำตกนะครับในแนวตั้งสามารถมองเห็นเส้นนี้ได้ตลอดทั้งแนว ตำหนิจุดนี้จะเกิดขึ้น กับพระพิมพ์แหวกม่านทุกพิมพ์ จะเห็นได้ว่าตำหนิ จุดนี้จะเห็นได้ชัดกว่าพิมพ์แหวกม่านสมาธิข้างเม็ดและแหวกม่านสมาธิข้างเรียบ ตรงนี้แหละครับที่ชี้ให้ดูนะครับความถี่ของช่องนะครับ หลวงพ่อกวย ท่านสร้างพระ มาตั้งแต่ปี อาจจะก่อนปี 2500 แต่ที่มีจำนวน มากหลายพิมพ์จนกระทั่งจนถึง วาระสุดท้ายของหลวงพ่อนะครับ ก็สรุปได้ จากการสังเกตนะครับ แล้วก็จัดหมวดหมู่อย่างชัดเจนนะครับ แบ่งตามลักษณะของเนื้อ พระเครื่อง ก็มี 9 ลักษณะ 1. พระเนื้อผงล้วน 2. พระเนื้อผงผสมดินเนื้อแก่ผง 3. พระเนื้อผงผสมเนื้อ แก่ดิน 4. พระเนื้อผงน้ำมัน 5. พระเนื้อผงดิน 6. พระเนื้อผงแร่ 7. พระเนื้อตะกั่วหล่อ 8. พระเนื้อประหลอด 9. พระเนื้อผงผสมน้ำมันแก่ปูน แบบพระสมเด็จ พระพิมพ์นี้นะครับ จะเป็นพระพิมพ์แหวกม่านเนี่ยเป็นชุดพระพิมพ์แหวกม่านที่สร้างกันใน ยุคแรกๆปีพ.ศ. 2500 เนื้อพระเป็นผงพุทธคุณล้วนโดยผงพุทธคุณเหล่านี้หลวงพ่อกวยท่านเขียนอักขระ ด้วย แท่งผงต่างๆแท่งผงที่หลวงพ่อกวยท่านใช้เขียนประกอบไปด้วยผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงจินดามณี ใช้เป็นมวลสารหลัก ดังคำโบราณที่เขาบอกว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ประโยคนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันคือเรื่องจริงเป็นความจริง ลูกค้านะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่ผมประสบพบมาเนี่ย ลูกค้าเนี่ย ฟังจากราคารีโมทในตอนแรกแล้วนะครับก็ แน่นอนจะต้องบ่นว่าแพงแต่ท่านรู้ไหมครับว่าถ้าท่านมีรีโมทเพียงชุดเดียวเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยสูงมาก นะครับ ถ้าเกิดหายขึ้นมาแล้ว ท่านจะเสียค่าใช้จ่ายในการทำเนี่ย มากกว่า2เท่าของราคารีโมทณตอนนั้น ทำไมถึงราคาแพงขึ้นเป็น2เท่า หนึ่งเลยนะครับ ช่างกุญแจเนี่ยเขาจะทำการ เปิดประตูแล้วก็ อ่าน เขี้ยวดอกกุญแจ 2. หา เช็คสัญญาณรีโมทว่าเป็นคลื่นสัญญาณอะไร แล้วก็ เป็นชิปอะไรนะครับ เนี่ยมันจะมี2ตัวทั้งสัญญาณรีโมทเป็นคลื่นอะไรแล้วก็ชิปเป็นเบอร์อะไร ชิปนั่นคือ immobilizer ซึ่งขั้นตอนพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้เครื่องในการทำ กุญแจรีโมท นะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้จะมีมูลค่าเนี่ย เป็นแสน แล้วอันนี้ยังไม่รวมที่ว่าเผื่อลูกค้าไป รถเสียอยู่ตามชนบทห่างไกลความเจริญ ซึ่งจะต้องมีการเดินทาง มีค่าน้ำมัน ซึ่งอย่าเสี่ยงเลยครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับทำรีโมทตัวที่2กันไว้ดีกว่าครับ สนใจติดต่อสอบถาม 0817202090
ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ